ดิโอลด์สยามปรับปรุงใหม่ สวยดีนะทุกคนมีน้ำพุด้วย เอ๊ะตัวอะไรนะ <laughs> พอดีมาตรงประตูด้านนี้ มีร้านกาแฟสตาร์บัค ประตูเป็นประตูเลื่อน มีลิฟต์ขึ้นลง ศูนย์อาหารตอนนี้เป็นบำรุงเมืองแล้วนะทุกคน เราเริ่มเดินกันเข้าไปนะ ก็จะพบ ร้านชาไข่มุก เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่ ที่ขายเสื้อผ้ายังเหมือนเดิม มาลองเดินผ่านประตูเลื่อนดู มาทางด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นที่อยู่ของธนาคารธกส ธนาคาร แอล เอช อันนี้กำลังจะเดินไปถึงธนาคารกสิกร ธนาคารกสิกรยังอยู่ที่เดิม อันนี้ประตูอะไรนะนึกไม่ออก ทางด้านฝั่งไหนนะนึกไม่ออก มีร้านกาแฟแบล็คแคนยอนเหมือนเดิม สวยดีนะบันไดทุกคน สะอาดใหม่เอี่ยม เราเดินเข้าไปกลับเข้าไป มีที่ลานขายของกินอย่างเดิม ของกินนานาชนิดขนมไทย อาหาร ผลไม้ หลายอย่างก็ยังคงรูปแบบ ดูสะอาดขึ้น ไฟก็สว่างไสวขาวสะอาด จะกินขนมบ้าบิน หมูปิ้ง กล้วยตาก ก็ถั่วทอดแผ่น ลองซื้อไปดู ถุงหนึ่งสี่สิบห้า เดินต่อไป ขนมหม้อ นั่งกินได้ ขนมหวานหม้อ ติดกับบันไดเลื่อนทางลง แล้วก็เป็นร้านขนมเบเกอรี่ Little Home เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคน ที่กว้างขวาง วันนี้มาเดินนี่เป็นวัน วันเสาร์ ตอนเช้า ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะทุกคน นี่ร้านขนมเบเกอรี่กาโต้ ก็อยู่ตรงโซนนี้ ร้านขายทอง ขายแหวนขายเพชร อันนี้เป็นหินกัวซา เขาใช้กลึงหน้าให้เนียน อันนึงก็ประมาณสักหลักร้อยต้นๆนะคะทุกคน สวยดีค่ะ มีกระป๋องมีเสื้อผ้า อันนี้โซนเสื้อผ้า ก็จะมีพวกถ้วยชามด้วย เลือกมาที่เดียวได้ทั้งกล่องได้ทั้งกะละมังได้ทั้งถ้วยชามเสื้อผ้า อันนี้ดูเหมือนจะเป็นโซนเดิม ยังคงเขาคงแบบเดิม ตัวละร้อย สามใบร้อย ถ้วยชาม ตาลายหน่อย อะไรก็อยากจะดูทางนู้นดูทางนี้ดู ตรง ตรงไปก็เป็น เค เอฟ ซี นะทุกคน นี่ลิฟต์เพิ่มเข้ามานะรู้สึก ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มใส่ลิฟต์เข้าไปด้วย เราเดินกันต่อไปในดงของเสื้อผ้ามีให้เลือกมากเลย อ่ะ เราออกมาจาก ดงเสื้อผ้าแล้วก็ผ่าน เค เอฟ ซี ที่อยู่รอบนอก มันเป็นประตูที่หนึ่ง อ่า ทุกคน เรามองโดยรอบๆเลยนะในโซนของเสื้อผ้า ตอนนี้เราเพิ่งมาที่โซนเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะมองดูที่โซนอาหาร แล้วก็โซนเครื่องประดับ อ่า Dairy Queen อยู่ตรงนี้นะทุกคน ใกล้ๆกับร้านขายวัฟเฟิล ซึ่งตอนนี้รู้สึกกำลังฮิต แล้วก็ข้างๆก็เป็นร้านชานมไข่มุก ตรงนี้ที่ที่ว่าก็คือโซนขายของวิ้งวิ้งอ่ะทุกคน พวกเครื่องประดับ โหวิ้งจริงๆแสบตาเลย เครื่องประดับกระเป๋าสวยๆ เรียกว่าทุกคนถ้าจะไปงานแต่งงาน ก็มาหาซื้อเสื้อที่นี่ ทั้งมีทั้งชุดไทยชุดราตรีสวยๆ เครื่องประดับกระเป๋ารองเท้า มีครบเลย พอซื้อเสร็จก็แวะพักกินอะไรต่างๆได้อีก อร่อยๆทั้งนั้นเลยด้วย สวยเนาะ หรูหรา ก็ต้องมาโซนนี้นะทุกคนเดินต่อไป นู่นก็รองเท้า นี่ก็กระเป๋า อันนี้อลังการมากเลยทุกคน โอ้ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปนะทุกคน อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ เรากำลังหาทางขึ้น มีทางขึ้นอยู่ข้างๆโซนเสื้อผ้า เราจะขึ้นไปชั้นสองกัน มองลงมาที่โซนเสื้อผ้าเมื่อกี้ อันนี้ชั้นสอง ศูนย์รวมชุดไทย ชุดราตรี สวยเนาะ มีกระเป๋าย่านลิเภา ต่อไปจากชั้นสองที่ส่วนใหญ่จะเป็นชุดไทยชุดราตรีก็จะไปถึงศูนย์อาหารบำรุงเมือง ซึ่งเป็นศูนย์อาหารใหม่ เปลี่ยนไปมากเลย กว้างขวาง อ่า จะเจอที่หยอด ที่หยอดเหรียญตุ๊กตุนตุ๊กตาก่อน แล้วก็เดินเข้าไปต่อไปจะมีขนมไข่ ลูกชิ้นทอด ไส้กรอก ขนมปัง โดนัท โกโก้ โอวัลตินไมโล ขนมปัง มาม่าบุฟเฟ่ระวังนะทุกคนนี่เป็นทางต่างระดับทานเสร็จแล้วก็เอาภาชนะมาคืนเข้าที่ เลือกกินราดหน้าข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่มีถึงสองร้านเลยนะ เพราะว่าข้าวมันไก่ ไม่ใช่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นี่คนนิยมกินมากก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกันนะ นี่มีเป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวหลายร้าน ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ข้าวแกง อยู่ท้องเลยข้าวแกง ราดหน้าสุกี้ ผัดไทย ข้าวไข่เจียวนะทุกคน มีหลากหลายแบบให้ดูตามรูปเลยทุกคน ข้าวขาหมูกำลังร้อนๆ ข้าว ข้าวไก่ทอด หรือข้าวมันไก่ต้ม เดินดูให้ทั่วเลยนะ อันนี้เป็นจุดซื้อคูปองซื้ออาหารนะคะอ่าเราออกมาจากอ่าระวังลื่นนะ เราออกมาจากศูนย์อาหารบำรุงเมืองรอบนอกก็ยังมีซุ้มของกินอีก มีน้ำมะนาวสดใส่น้ำผึ้ง ชื่นใจ เอ๊ะ นั่นรู้สึกจะเป็นน้ำแห้วหรือเปล่านะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มนานาชนิด พวกชา กาแฟ ไอติม ขนมขบเคี้ยวของเด็กๆ อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ขนมเค้ก แต่เขาไม่อยู่ ขนมเค้กแบบเป็นโรลใส่ไส้ครีมเนาะ นี่สายไหมใส่ถ้วย เด็กๆชอบนะร้านเนี้ย ผลไม้ก็มี ขนมไทย อู้เห็นแล้วอยากกินอ่ะ ซีดี ไม่รู้ซีดีเพลงหรือซีดีหนังนะ ไม่ได้เข้าไปดู มีจุดประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ ข้าวต้มผัดเหรอ ข้าวต้มมัดเตาถ่าน นี่ โหเดิน เดินเร็วไปหน่อย ขนมจีบซาลาเปาขนมสาคูนะ เราออกมาจากศูนย์อาหารบำรุงเมืองยังคงอยู่ที่ชั้นสามค่ะ มีร้านแว่น ร้านนาฬิกา ร้านแหวน ร้านเครื่องประดับ ร้านก็ร้านเครื่องประดับอะแหละ ห้องน้ำยังอยู่ที่เดิมนะทุกคน เอ แต่ไม่แน่ใจว่ามีทุกชั้นหรือเปล่าอะ เห็นแต่ชั้นนี้อะศูนย์อาหารเก่าไม่มีแล้ว ศูนย์อาหารเก่ากลายเป็นความทรงจำไปแล้วนะทุกคน เบิกอรุณใหม่เป็นศูนย์อาหารบำรุงเมือง ตอนนี้เราอยู่มุมสูง อยู่ชั้นสาม มองลงมาที่ลานขายอาหาร อยู่ข้างบนมองได้รอบเลยนะทุกคน มองจากขวาซ้ายไปขวาแล้วก็ขวาไปซ้ายเลย มองข้างบน ร้านแบ็คแคนยอน ร้านชุดไทย อยู่มานานแล้วได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย โชคดีนะทุกคน